I won't let time let it go.
โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในร้านชิลสโตเน่นะครับผมนี่เลยเป็นร้านหน้าใหม่ไฟแรงเลยนะคนดูโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาโปรโมทเนาะตอนนี้เนี่ย rate 5ถึง rate 8เลยนะ เดี๋ยวเรามาทำการสมัครสมาชิกกันก่อนดีกว่านะครับผม ซึ่งตัวผมก็สมัครไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวทำการสมัครให้ดูเลยเนาะ แล้วก็มาสอนเติมวิธีการเติมใหม่ด้วยนะครับผมโอเค แบบนี้อันนี้ก็คือเมลผมนะครับอันนี้คือเมลติดต่องานใครอยากติดต่องานหรืออะไรก็สามารถ ทักเมลนี้ได้นะโอเคเรียบร้อยคือผมสมัครไปแล้วไงเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการมาใส่สมัครสมาชิกตรงนี้ไม่ใช่ดิใส่สมาชิกก็คือใส่ ID เรานั่นเองนะครับ ผิดเลยแป๊บหนึ่งนะคุณดูใส่ผิดแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับผมเราก็มาอยู่ในหน้าเว็บแล้วเนาะ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยไปเติมก่อนเนาะ โอเคตรงนี้เติมเงินนะครับผมนี่เลย ก็เติมแบบใหม่นั่นเอง นี่เลยนะครับผมก็คือก่อนอื่นเลยเข้าแอปไปนี่นะครับผมเราก็กดที่นี่นะซองอั่งเปานั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยใส่จำนวนการเติมเงินตรงนี้นะครับผมเนี่ย10 บาทตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเติมประมาณ50 100เอาง่ายคือคุณจะเติม400ก็เขียนว่า400ไปนะครับแล้วก็แบ่งจำนวนให้เท่ากันเนี่ยนะครับผมแล้วก็เขียนเลข1ด้วยนะตรงนี้นะครับหลังจากนั้นทำการสร้างข้อมูลเนี่ยนะคุณดูครับหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้เป็นลิงก์นะครับผมมา โอเคแล้วก็ทำการเอาลิงก์เนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้ นะครับผมใส่ไปเลยนะตรงนี้เลยนะครับเราจะทำการกดเติมเงินก็ได้เลยนะครับผมโอเคอันนี้คือการเติมเงินแบบใหม่นั่นเอง โอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับมาเติม Robux ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับนี่ จะเป็น rate กลุ่มนะครับเป็น rate 5นั่นเองนะครับผมในตอนนี้ ทำการกดเข้ากลุ่มไปตรงนี้ครับนี่เลย ง่ายๆเนาะผมอาจจะสอนเร็วหน่อยแบบเข้าใจแบบเร็วๆเลยนะครับผมแค่คลิปเดียวคือแป๊บเดียวเอง นี่คืออะไรนะ มันให้เราเอาตัวไหนเพนกวินเหรอโอเคเพนกวิน น่าใช่นะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดโอเค เรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับเข้ากลุ่มได้ละ หลังจากนั้นใส่ชื่อในเกมครับ KD จำนวนเงินครับผมสมมุติเราเติมประมาณ200อย่างนี้เนาะ 2,000 แล้วกันนะครับใส่ตัว4หลักนี่นะครับผม ESU 1ทำการเติมเงินไปเลยครับ แค่นี้นะครับก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม สอนเร็วไปไหมเนี่ย3 นาทีเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ก็ เรียบร้อยนะครับการเติมเว็บมีเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับก็จะมี Discord ด้วยนะครับผมสามารถไป ดูกิจกรรมได้เลยนะครับผมตัวที่ขอตรงนี้ นะครับผมตรงนี้นะ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมซื้อสินค้ามีด้วย นะครับผมจะมีการเติมเงินเติมบูธอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะก็ลองมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ร้านชิลสโตร์นั่นเองนะครับผมเป็นร้านหน้าใหม่ไฟแรงเลยนะครับก็ผมก็ให้เด็กๆเนี่ยมาสนับสนุน เว็บเขาด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เว็บเขาได้นะครับผมที่แบบว่าทำ ธุรกิจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมหรือว่าเขาอาจจะมาแจกก็ได้นะครับผมนะนี่ไงก็คือแจกด้วยนะครับผมนี่ เห็นปะ มีการแจก Robux ด้วยนะครับโอเคนะครับคนดูครับประมาณนี้ก่อนละกันเนาะอันนี้นะครับผมเป็นแฟนเพจเขานะของชิลสโตร์นี่นะครับผมก็ผมแนะนำให้ทำการเข้ามาและกดไลค์ด้วยนะครับผมติดตามแฟนเพจเขาไว้เลยเนาะเพื่อจะมีกิจกรรมอะไรประมาณเนี้ยอยู่ในแฟนเพจก็อาจจะมีนะครับผมตรงนี้นะตอนนี้มีทำการคนกดไลค์ก็มา100กว่าคนนะครับก็อย่าลืมมากดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับผมเผื่อเขาจะทำการมาแจก Robux นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยมาก็ได้แหละนะครับผมนี่มีการกดบริการกดอะไรเนี่ยด้วยนะครับผมพวกสุ่มผลปีศาจหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย การแบบว่าซื้อผลปีศาจให้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็นี่เลย rate ผลปีศาจนี่นะครับผมนี่โอเปก็320นี่นะครับผมแล้วก็ผลมังกร330นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ rate ราคานะครับผมก็ลองมาดูกันได้นะครับ game pass ก็ด้วยนะครับผมนี่โอเคคุ้มมากๆนะเนี่ยคุ้มกว่าเราไปเติม Robux เต็มๆอีกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายผม see you ครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยแล้วกันนะครับผมร้านชิลสโตร์นั่นเองโอเคบ๊ายบายครับผม see you ครับ